กอดหมอนนอนหนาว ร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้อง ทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานองในฤทัยมนมอง คลองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคลำควรในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกลำ ก่อนนั้น ผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดที่อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลายเคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยกอ นเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว กอดหมอน หน้านี้หน้าหนาว สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว กอดหมอน ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องชนันทิชาจันหวานะคะ ตอนแรกก็อากาศร้อนๆอยู่พอน้องขึ้นมาประโยคแรกคือพี่หนาวจริงเลยนะคะเมื่อกี้นี้เกือบไปหยิบเสื้อโค้ทในรถมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันบ้างนะคะ ท่านแรกขอเชิญครูตาลค่ะ
สวัสดีด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่ยากมากเลย แล้วก็เห็นด้วยกับเอ่อคุณพี่พิธีกรด้วยหนาวจริงๆ <laughs> ขึ้นมาหนาวเลย ก็เอ่ออาจจะมีเรื่องอารมณ์เพลงด้วยนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะเด็ก ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตอนดนตรีเริ่มมาก็อาจจะนิ่งไปนิดนึงใช่ แต่ว่าช่วงหลังๆก็เริ่มดีขึ้น อ่าแล้วก็จะมีเรื่องหางเสียงนิดหน่อยเรื่อง dynamic อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ บางทีมันอาจจะดูพุ่งไปมันอาจจะ ความดังเบานิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะมีต้องนิดนึงแล้วก็มีเอ่ออาจจะมีลูกเอื้อนบางคำเนี้ยค่ะ ที่แบบว่าแบบมันมีไม่ค่อยชัดบางคำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจะด้วยว่าน้องยังเด็กแล้วก็เส้นเสียงอาจจะไม่แข็งแรงจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงครูเลยนะ ใช่ค่ะอืมก็เลยอาจจะต้องแบบ ถ้าโตขึ้นอีกนิดน่าจะแบบแจ่มกว่านี้เลยทีเดียวเชียวขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณครูตาลนะคะ ท่านต่อไปขอเชิญคุณข้าวฟ่างค่ะ
โน้ตจะแม่นอะไรขนาดนั้นลูก มาขึ้นมาคำแรกมันเหมือนกับว่า เหมือนโยนปลาลูกดอกแล้วเข้าเป้าไปเลยอะค่ะ เหมือนน้องรับประทานแผ่นเสียงของคุณแม่ผ่องศรีเข้าไปค่ะ ขึ้นมาคำแรกคือ หน้าคุณแม่ผ่องศรีคือแบบเข้ามาในใน ความคิดเลยนะคะ ก็เป็น performance ที่ดีมาก ถ้าถ้าสามารถตัดความตื่นเต้นหรือสามารถ ควบคุมร่างกายได้มากกว่านี้ คิดว่าน้องปังกว่านี้แน่นอน นี่ขนาดตื่นเต้นด้วยเอ่ยอะไรเอ่ยก็ยัง holding performance ได้ขนาดนี้นะคะ ก็แล้วอายุขนาดนี้ด้วยต้องต้องยอมรับจริง ๆ ว่า spirit คือคือได้มากคือแบบ ให้เลย สุดยอดมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณข้าวฟ่างด้วยนะคะ
อ่า
และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องชนันทิชาของเราค่ะ อ่ะ เดี๋ยวส่งไมค์ให้พี่เลยก็ได้ลูกอ่ะโอเค เดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างก่อนนะ